สวัสดีครับป๋องนครลำปางเช่นเคยวันนี้เราก็จะพาไปตรวจเช็คสภาพอากาศวันนี้นั่นเองครับกรมอุตุเตือน สี่สิบสี่ จังหวัดโดนฝนถล่มวันนี้กทมให้ระวังในช่วงบ่ายถึงค่ำตกหนักร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ เผยทางภาคใต้ทะเลมีคลื่นสูงพอประมาณนั่นเองครับก่อนไปฟังก็ช่วยกดติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็คือ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรมอุตุได้พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยในขณะที่มีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนบนและอ่าวตังเกียลักษณะเช่นนี้ก็ยังคงให้ทำประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในระยะนี้นั่นเองครับ สำหรับบริเวณทะเลอันดามันมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตรขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเอาไว้ด้วยนั่นเองครับสำหรับพายุโซนร้อนกำลังแรงเอวิเนียด้านตะวันออกของเกาะไต้หวันประเทศจีนมีแนวโน้มการเคลื่อนตัวไปทางตะวันออกของประเทศญี่ปุ่นในช่วงวันที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยพายุนี้ไม่มีผลกระทบต่อลักษณะอากาศของประเทศไทยนั่นเองครับพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่วันนี้ก็คือเวลา ศูนย์หกจุดศูนย์ศูนย์ น ถึงเวลา ศูนย์หกจุดศูนย์ศูนย์ น ของวันพรุ่งนี้นั่นเองครับภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ถือว่ามากส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่น่านแพร่อุตรดิตถ์ตากพิจิตรกำแพงเพชรสุโขทัยพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์มุกดาหารชัยภูมินครราชสีมาอำนาจเจริญและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบหก องศาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบ ถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีกาญจนบุรีลพบุรีสระบุรีนครปฐมและสมุทรสงครามอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า องศาอุณหภูมิสูงสุด สามสิบหกถึง สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นมีสูงประมาณ หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรนั่นเองครับมาดูภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดปัตตานียะลาและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสตะวันลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นต่ำ หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดกระบี่ตรังและสตูลอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสตั้งแต่จังหวัดกระบี่ขึ้นมาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตรตั้งแต่จังหวัดตรังลงไปลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า หนึ่งถึงสอง เมตรนั่นเองครับมาดูกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนมากในช่วงระหว่างบ่ายไปถึงค่ำอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเก้า ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองครับนี่ก็คือพยากรณ์อากาศสำหรับวันนี้นั่นเองครับขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟัง